เมื่อสมัยที่ยังเป็นพลตำรวจอยู่เลยเมื่อก่อนเป็นพลตำรวจตั้ง3 ปีนะจบแต่โรงเรียนแต่เราเป็น4 ปีเพราะโดนแป๊กอีก เป็นพลตำรวจ4 ปี ช้ากว่าเพื่อนอีกอันนี้ไปรักษาความปลอดภัย คณะรัฐมนตรีมาประชุมที่เขาค้อวิลเลจสวิตเซอร์แลนด์รีสอร์ทที่เขาค้อนี่นะ นี่ก็เหมือนกันคือวันเดียวกันนั่นแหละ ที่ไปรักษาความปลอดภัยท่านนายกแล้วก็คณะรัฐมนตรี ประชุมสัญจร นี่ก็เหมือนกันนี่ก็คือภาพที่ไปประชุมที่ไปรักษาความปลอดภัย รัฐมนตรีและนายกมาประชุมสัญจร ส่วนภาพอื่นๆภาพนี้ก็คือ ไปปฏิบัติหน้าที่ที่ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่นราธิวาสที่มะลือโบตกตำบลมะลือโบตก อำเภอละแงะ เมื่อปี47ก็20 ปีที่แล้วนี่นะอันนี้ก็ภาพเดียวกันวันเดียวกันเหตุการณ์สถานที่เดียวกันคือ รักษาความปลอดภัยที่ชายแดนนั่นนะ อำเภอละแงะ นี่ก็คือที่มะลือโบตก เป็นตำบลหนึ่งที่ในอำเภอละแงะ อันนี้ก็คือก็มีหมวดเกไปอีกคนหนึ่งแล้วก็หมวดกัว ตอนนี้ย้ายไปอยู่ประชาชื่นแล้ว ที่นู่นนะ กรุงเทพนู่นนะ คืนเดียวกันก็มีนี่ก็คือตชด.อยู่กับตชด.เนี่ยตชด.3 นายข้างหลังนะ ก็คือรุ่นพี่แล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งคือดาบหมวดสมบูรณ์ข้างหลังนะ แล้วก็พี่นั่นอีกคนหนึ่งคือผู้กองเลยตอนนี้ก็คงเกษียณกันหมดแล้วนะ ก็รุ่นพี่เราอยู่ด้วยกันนะตชด.ตากตชด.จังหวัดตากไปอยู่ด้วยกันฐานเดียวกันเฝ้า รางรถไฟ เฝ้ารถไฟ อันนี้ก็คือผู้กองโด่งยังไม่เกษียณก็ยังไม่เกษียณ แล้วก็ผู้กองกัว <laughs> ป่านนี้ก็ร้อยโทร้อยเอกแล้วแหละใกล้เกษียณแล้ว อยู่ชายแดนภาคใต้นราธิวาสน่ะ อยู่ฐานเดียวกัน เฝ้าช่วยกันนั่นน่ะ แต่ว่าก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวของหัวหน้าตู้ยาม ผู้กองอุทัย โดนยิงที่ศีรษะ6 นัด ที่อยู่ด้วยกันน่ะ ขนาดไปเก็บมะเขือเนี่ยเราต้องไปยืนคุ้มกันให้แกไปปีนต้นมะกอกเนี่ย ปีนต้นมะกอกเราต้องยืน คุ้ม ยืนเฝ้าแกรู้ว่ามีคนคอยยิงอยู่มีคนคอยยิงจ้องเผลอไม่ได้ประกบ จะโดนยิงทันทีเลยถ้าเผลอ ไม่คิดว่าแกจะกลับมา ตอนนั้นเราถอนกำลังมา กลับมาที่หน่วย เดือนสองเดือนเนี่ยได้ยินข่าวว่า ผู้กองอุทัยหัวหน้าตู้ยาม อำเภอ ตำบลมะลือบัวตกโดนยิงที่หัว และลำตัวด้วยอาวุธปืน 11 มม. 6 นัด เผลอไม่ได้เลยโอ้โห ไปเก็บมะเขือเนี่ยเราต้องยืนโอ้โหเฝ้าไปกับแกสองคนนะ ดีว่ามันไม่ยิงเราด้วย แต่ก็ไม่น่าจะไปทำแกหรอกนี่แหละคนเรา อันนี้ก็คือรักษาความปลอดภัยก็อย่างว่าพูดแล้วโอ้ย อันนี้ก็คือ โอ้ต้องทำใหม่หมดเลยนะเนี่ย